สวัสดีค่ะ พบกับเราอีกแล้วนะคะ ร้านทองหวังอยากมีสาขาโลตัสนครสวรรค์ค่ะ วันนี้นะคะจะนำงานเซตมาเสนอลูกค้าบ้างนะคะ เซตนี้นะคะสร้อยคอจะน้ำหนักสองบาทนะคะ ข้อมือก็น้ำหนักสองบาทค่ะ เรามาเริ่มที่ข้อมือกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ ข้อมือนะคะจะเป็นงานตัวเส้นเป็นงานพิกุลค่ะ สวยมากเป็นงานมือนะคะ งานแกะหมดเลยค่ะ เป็นงานละเอียดมาก ส่วนตรงกลางกึ่งกลางข้อมือนะคะ จะเป็นขั้นตุ้มนะคะ เป็นขั้นตุ้มมีนาค่ะ นี่สวย ความยาวเส้นนี้นะคะ ถ้าเกิดเป็นไม้บรรทัดไทยนะคะ จะจะยาวอยู่ประมาณสิบห้าเซนนะคะ ถ้าเกิดเป็นไม้บรรทัดจีนจะอยู่ประมาณสี่นิ้วหนึ่งนะคะ ข้อมือเล็กๆนะคะ ใส่ได้ค่ะ ส่วนลูกค้าบางคนนะคะ อืมพี่ข้อมือใหญ่ใส่ได้ไหม พี่มาลองดูก่อนได้นะคะ ของเรามีหลายขนาดเลยค่ะ จะว่าจะเป็นข้อมือใหญ่ข้อมือเล็กเรามีให้เลือกหมดเลยค่ะ มาตัวเส้นนะคะ เป็นตัวสร้อยคอกันบ้างดีกว่า สร้อยคอนะคะ เส้นนี้นะคะ ตัวเส้นจะเป็นลายสะเก็ดดาวค่ะ นี่ เป็นงานฝีมือเหมือนกันค่ะ ส่วนตรงกลางนะคะ จะเป็นพิกุลค่ะ งานแกะเหมือนกันเลยนะคะ ส่วนตัวจี้จะเป็นจี้หัวใจนะคะ จิกเพชรนิดหน่อยค่ะ นี่ ใส่ออกงานนะคะ ใส่ติดตัวใส่ได้ตลอดเลยค่ะ ตัวนี้เป็นงานตันค่ะ ไม่ตันมากนะคะ แล้วก็ไม่โป่งมากด้วยค่ะ ความยาวเส้นนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นไม้บรรทัดจีนจะอยู่ที่ประมาณสิบสองนิ้วจีนนะคะ ถ้าเกิดเป็นไม้บรรทัดไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณยี่สิบสองเซนติเมตรค่ะ สวยมากเลย ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ จะดูลายอื่นนะคะ หรือว่าจะดูเป็นเซตอื่นมีไหมพี่อยากได้ลายอื่นมั่งอะอะไรอย่างนี้นะคะ สามารถโทรมาสอบถามหรือมาดูหน้าร้านได้นะคะที่เบอร์โทร ศูนย์ ห้า หก สาม เจ็ด ศูนย์ สอง สอง สาม ค่ะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ